กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAM MJ นะคะทุกคน วันนี้แบมก็จะพาทุกคนมารีวิวของเข้าใหม่นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแก๊งตัวตลกสยองนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นสมรภูมิจะกลายเป็นฝันร้ายนะจ๊ะเย้อันนี้มีวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 28 มกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวโจ๊กเกอร์เย้ อันนี้เราจะต้องสุ่มนะคะทุกคนสุ่มหัวกะโหลก สุ่มหัวกะโหลกเพื่อมาแลกชุดนี้กันนะจ๊ะ เย้ เย้เย้เราไม่มีสักชุดเลยเดี๋ยวเราก็จะมาจัดสักชุดเฮ้ยสีดำแม่งหล่อนจริง เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันนะคะทุกคนไป ไม่ต้องแสดงอีก1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกเพ่ โอ้เราได้มา5โทเค็นปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยได้มา6เฮ้ยได้มา4เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันต้องใช้ได้เท่าไหร่ <laughs> โอ้ถ้าเป็นสีแดงก็จะ100นะคะทุกคน ของผู้ชายเนาะ ก็ของผู้หญิงก็จะ70ของผู้ชาย90 65 90แล้วก็65สีดำ เราสามารถเลือกแยกชิ้นได้ด้วยนะคะทุกคน แบบแลกแยกชิ้นอะ เอาแค่หัวอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ชอบแต่งตัวแบบประหลาดประหลาดอะแบบว่า เฮ้ยอันนี้ก็หน้าแปลกดิ เฮ้ยอันนี้ก็หน้าหื่นกาม ตอนนี้เรามีอยู่18โทเค็นเดี๋ยวเราแลกกันเลยเฮ้ย เราสุ่มกันต่อ ไปกันต่อเฮ้ย เราได้มาแล้วชุดหนึ่งทุกคนเราหมดไปแค่400ปึ๊บ400เพชรเราได้ชุดผู้หญิงมาชุดหนึ่งก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ จัดกันอีกสักครั้งแล้วกันทุกคนไป ตอนนี้เรามีอยู่33โทเค็นนะทุกคน ยังแลกอะไรไม่ได้สักอย่างไม่อยากได้หัวของผู้ชายอะ หัวนี้ก็ได้หัวนี้ก็ได้ แต่มันราคาเท่ากันนะไหน เอาหัวไหนดีวะ เอาหัวนี้แล้วกัน45โทเค็นไปทุกคน จัดไปอีกครับ37แล้ว45โอเค เดี๋ยวมาจัดหัวนี้นะทุกคน ฟีบ นี่อย่างเฟี้ยว แบมคาดว่าถ้าสุ่มชุดทั้งหมดเลยแบมจะ เสียเยอะกว่านี้นะคะทุกคน คือแบบมันมีหลายกิจกรรมเข้ามาเราต้องแบ่งตังค์ไปสุ่มนะคะ เราจะสุ่มอย่างเดียวไม่ได้เลย โอเค อันนี้ใครที่สนใจอยู่จะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะทุกคน เราไปดูอันต่อไป อันต่อไปก็จะเป็นซามูไรนะคะทุกคนซามูไรไซเบอร์เนาะเออเล่นฟรีครั้งแรก แฟชั่นเซ็ตสุดคุ้มนะจ๊ะ อุ้ยชุดนี้มันก็อยากได้ อยากได้ทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงเลย60โทเค็นเท่านั้นเองทุกคน ครั้งแรกฟรี เล่นฟรีไปก่อน ของฟรีมันต้องจัดแล้วปะ เราจะสุ่มแบบมีหลักการนะคะทุกคนก็คือสุ่มแบบ ครั้งละหนึ่ง ห้าครั้งแล้วกันไปละหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง แล้วเราก็จะมาสุ่ม10ครั้ง กิ้ง เห็นไหม ได้เยอะมาก แล้วก็จะสุ่ม10ครั้งไป เห็นไหม แล้วก็สุ่มเหมือนคนไม่มีตังค์ไปก่อน นี่ สุ่ม3ครั้งแล้วก็ สุ่ม10ครั้ง เห็นปะทุกคน มันจึ้งนะ ปึ้มปึ้ม ปึ้ม3ครั้งพอ แล้วก็กด10ครั้ง ปึ้ม ได้สีฟ้าเลยเป็นไง สูตรนี้ ต้องลองฮะ อีกสักครั้ง เราจะได้ไหม ขอ60โทเค็นพอ ขอสักชุด เอ้ย58แล้วทุกคนค่ะแค่2อัน อีกครั้งหนึ่ง โอเค แต่เราต้องเลือกว่าเราจะเอาชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชาย ชุดผู้ชายก็เท่อ่ะ แต่ว่าชุดผู้หญิงเราได้สีฟ้าแล้วงั้นเราเอาชุดผู้ชายแล้วกันนะคะทุกคน ไป ปุ๊บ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  อือหือ ก็โคตรเท่ครับน้องๆอันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะทุกคน มีวันที่ 21 มกราคมถึงวันที่ 2 กุมภานี้เท่านั้นเด้อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยนะคะทุกคน ของชิ้นต่อไปก็จะเป็น MP5 Lava เชดอันนี้ก็จะมีแบบสีส้มเหรอ สีส้มหรือสีแดง น่าจะเป็นสีแดง หรือว่าสีส้ม เออ นั่นแหละนะคะทุกคน อัตราในการยิงบวก2แล้วก็ระยะบวก1แล้วก็ลบความเร็ว reload 1ส่วนสีม่วงจะเป็นเจาะเกราะบวก2แล้วก็ damage บวก1แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่1สีเขียว จะบวกระยะ2แล้วก็บวกความจุ magazine 1ลบความเร็ว reload 1สีฟ้าจะบวก damage 2บวกความแม่นยำแล้วก็ลบ ความจุ magazine นะคะทุกคน อันนี้ต้องเอาอะไร อัตตาหิตอัตโนนาโถเราต้องเอาเป็นอัตตาอยู่แล้วนะคะทุกคนอัตตาไป เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการ80โทเค็นโอ้โห60โทเค็นเมื่อกี้ยังหมดไปกับ 2,000 ไม่เป็นไร ของมันต้องมีเราก็ต้องจัดกันแล้วปะ ไปทุกคน ปุ้งบุ้งบุ้งกด10ครั้งไปเลย10ครั้งไปเลยกด10ครั้ง3รอบแล้วก็กด1ครั้ง กด1ครั้ง แล้วก็กด1ครั้ง แล้วก็กด10ครั้ง เอ๊ะเห็นปะ มันต้องเล่นลิ้นกับ GM นะ ปึ๊บปึ๊บกด1ครั้ง3รอบแล้วกด10แล้วกด10ครั้งปึ้ง นี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะได้เยอะ เฮ้ย มันโคตรจึ้งนะ1 2 3โอเค แล้วก็กด10ครั้งปิว เห็นปะ กด10ครั้งอีกที กะจะเอาบอกเดียวแต่ได้2กระบอก โอ้โหคิวเกินคิวเกิน60โทเค็นแล้วทุกคนไปกันต่อ คิว73โทเค็นแล้วทุกคนไปกันต่อ80โทเค็นแล้วแลกกันเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาจัดนี่นะคะทุกคนสีส้มแหละไม่ใช่สีแดงหรอกนะคะทุกคนไป เปียกหมูคนละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียก โอ้โหอันนี้ของมันต้องมีนะทุกคนต้องมาจัดกันแล้วแหละก็หมดไม่เยอะนะ ประมาณ 2,000 ประมาณ1,000 กว่าเพชรไม่ถึง 2,000 นะคะทุกคนอันนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะมีวันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มเด้อ โอเคของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย